สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับวันนี้มาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับในศึกจ้าวมวยไทยณประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเสาร์นี้จะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าใครคือแชมป์มวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ แปด ครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะชกกันในวันเสาร์นี้กันก่อนครับเริ่มต้นกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการเปิดหัวคู่แรกครับจะชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับเป็นการชิงอันดับที่สามมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครับระหว่างสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมครับจะพบกับนาคีศิริลักษณ์มวยไทยต่อด้วยคู่ที่สองของรายการครับจะชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เช่นกันครับเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่แปดระหว่างเมาคีฉออาจารบุญครับจะพบกับหยกพันล้านแจ็คซีฟู้ดพระรามสามครับและคู่เอกนำรายการประจำเสาร์นี้ครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ระหว่างเจ้าของแชมป์ครับเพชรศักดิ์ชัยบำรุงสิทธิ์จะพบกับผู้ท้าชิงสันเพชรสอสละชีพส่วนคู่สี่ปิดท้ายรายการครับจะชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครับเป็นทางฝั่งการชัยจิตเมืองนนท์ครับจะพบกับขาวผ่องเล็กนครศรีก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยศึกจ้าวมวยไทยครับฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกจะชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับเป็นการชิงอันดับที่สามนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่แปดมาดูทางฝั่งสมานชัยกันก่อนครับสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมครับนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมวยจากอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลครับสมานชัยนี่ก็เป็นมวยขวาตั้งรับจับทางนะครับเชิงชกดีเลยประเภทเตะขวาต่อยขวาหมัดขวาต่อยได้หนักต่อยได้รุนแรงครับจับขาแล้วโต้หนักโต้แรงๆนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับศอกสับศอกฟันนี่ถือว่าอันตรายเลย วงในของสมานชัยครับมีกันมีแก้นะครับไล่แขนเด้งตีเด้งแทงเด้งเสียบรุนแรงครับอาวุธนี่ถือว่ามีทุกลูกอะเหลี่ยมตัวไหวพริบสมองมวยถือว่าใช้ได้เลยครับฟอร์มช่วงหลังของสมานชัยครับมีชนะคะแนนคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลที่อ้อมน้อยจากนั้นครับมาชนะน็อกยกสามหยกชัยหยกขาวแสนชัยครับที่อ้อมน้อยและล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับแดนพิชิต พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ส่วนคู่ชกของสมานชัยในวันนี้ครับเป็นนาคีศิริลักษณ์มวยไทยครับนาคีนักชกวัยสิบเก้าปีครับมวยจากอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนาคีนี่ก็เป็นมวยขวาครบเครื่องตั้งรับจับทางอ่ะแข้งขวายาวเตะได้หนักเตะได้แรงนะครับหมัดขวาต่อยตัดลำตัวทำได้ดีครับถีบสกัดออกได้แรงมีบังมีกันครับรอโต้รอสวนทรงนิ่งๆนะครับแข้งหน้านี่เตะได้ไวเลยส่วนวงในของเจ้านาคีมีขวางหน้าไล่แขนดันแทงดันสู้ครับศอกสวนศอกฟันนี่ถือว่าอันตรายครับฟอร์มช่วงหลังของนาคีครับมีชนะคะแนนเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ครับที่อ้อมน้อยจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเดชเพชรเดชเพชรสีทองที่อ้อมน้อยและล่าสุดครับแพ้น็อกยกสามให้กับเมาคีฉออจรบุญครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยคู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรก ชิงอันดับที่สามนะครับ สมานชัยนี่ก็เป็นมวยฝีมือครับ ตั้งรับจับทางครบเครื่องเลยนะ ส่วนนาคีนี่ก็เป็นมวยที่อาวุธหลากหลายครับ ครบเครื่องนอกได้ในดีเช่นกันครับ เปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับ ผมออกชอบไปที่สมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับ ผมมองว่าเป็นมวยที่อาวุธหลากหลายเก่าเกมครับ ประเภทเตะหนักต่อยแรงอ่ะ นอกได้ในดีเลย ได้ทั้งบู๊และบุ่นครับ มองว่าแลกกันทีต่อทีโดนต่อโดนบทเบียดเสียดสีกันไปแล้ว มากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับ คู่แรกครับรอบชิงอันดับที่สามมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่แปดออกชอบไปที่สมานชัย ที บี เอ็ม ยิมครับ ดูว่าจะชนะนาคีศิริลักษณ์มวยไทยครับ มาถึงคู่ที่สองครับ จะชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ มวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่แปด มาดูทางฝั่งเมาคีกันก่อนครับ เมาคีฉออาจารบุญครับ นักชกวัย สิบเก้า ปี มวยจากอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่เมาคีนี่ก็เป็นมวยขวาเดินเปิดเกมอะครับ ครบเครื่องเลย เตะขวาต่อยขวา เตะหนักต่อยแรงครับ มีหมัดต่อยตัดลำตัวที่ออกได้ดีนะครับ แข้งขวาเตะเจาะยางทำได้แรงครับ แข้งซ้ายหน้าก็ออกได้ไว ส่วนวงในของเจ้าเมาคีนี่ก็มีไล่แขนกดคอล็อกลัดเหนียวแน่นครับ เด้งตีเด้งเสียบยัดเข่าหนักแรงครับ ฟอร์มช่วงหลังของเมาคีมีชนะคะแนนคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลครับที่อ้อมน้อย จากนั้นครับมาชนะคะแนนคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลอีกครั้งครับที่อ้อมน้อยและล่าสุดครับชนะน็อกยกสามนาคีศิริลักษณ์มวยไทยครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ ส่วนคู่ชิงในวันนี้ครับเป็นหยกพันล้านแจ็คซีฟู้ดพระรามสามครับหยกพันล้านนักชกวัยสิบเจ็ดปีครับมวยจากอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ หยกพันล้านนี่ก็เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวานะครับครบเครื่องเลยอาวุธหนักแรงอะแข้งขวา ออกได้แรงนะครับใกล้ๆมีศอกสั้นดักฟันอันตรายด้วยเป็นมวยที่มีวินาทีทองนะครับบู๊สู้ตลอดอ่ะซ้ายหน้าเตะสกัดได้ดีครับวงในของหยกพันล้านมีขวางหน้าเด้งตีเด้งแทงยัดเข่าแรงครับเหลี่ยมตัวไหวพริบสมองมวยถือว่าใช้ได้เลยครับฟอร์มช่วงหลังของหยกพันล้านครับมีชนะน็อกยกสี่เพชรภูมิงเจี๊ยบลำอินทาครับที่อ้อมน้อยจากนั้นครับมาชนะคะแนนเป็นเทพเอกเมืองนนท์ครับที่อ้อมน้อยและล่าสุดครับชนะน็อกยกสี่เจริญชัยเจพาวรุปสมุยครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยฟอร์มช่วงหลังของทั้งคู่นี้ถือว่าสดมากเลยนะครับไม่แพ้ใครเลย สำหรับคู่นี้ครับคู่ที่สองคู่ชิงมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินนะครับเมาคีนี่ก็เป็นมวยที่เปิดเกมอะเตะหนักต่อยแรงเข่าในเหนียวแน่นเลยส่วนเจ้าหยกพันล้านนี่ก็เป็นมวยที่ครบเครื่องครับเตะหนักต่อยแรงนอกได้ในดี ศอกสับศอกฟันอันตรายนะเป็นมวยที่มีวินาทีทองครับเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ครับคู่ชิงมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินวันนี้ผมออกชอบไปที่หยกพันล้านนะครับผมมองว่าเป็นมวยที่อาวุธหลากหลายครบเครื่องอะเตะหนักต่อยแรงเลยเก่าเกมด้วยนอกได้ในดีอะแลกกันทีต่อทีบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับคู่ที่สองของรายการครับคู่ชิงชนะเลิศผมออกชอบไปที่หยกพันล้านแจ็คซีฟู้ดพระรามสามครับดูว่าจะชนะเมาคีฉออาจารบุญครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการประจำเสาร์นี้ครับจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทครับมาดูทางฝั่งเจ้าของแชมป์กันก่อนครับเพชรศักดิ์ชัยบำรุงสิทธิ์ครับนักชกวัย ยี่สิบห้า ปีมวยจากอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับหรือเดิมๆก็คือดาวเชิงดอยสิทธินายกพิเดชครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเลยเปิดเกมเดินสู้อาวุธหนักแรงครับเตะขวาต่อยขวามีเพลงแข้งที่เตะได้ดีนะครับหนักแรงเลยทั้งซ้ายและขวานะดักเตะดักแทงดีอะโต้หนักๆโต้แรงๆถือว่าทำได้ดีครับเข้าออกไวด้วยวงในของเพชรศักดิ์ชัยมีล็อกคอขวางหน้ากระทุ้งเข่าเด้งตีเด้งแทงแข็งแกร่งแข็งแรงเลยครับฟอร์มช่วงหลังนี่มีชนะคะแนนมรกตฟุกบะหมี่เกี๊ยวครับที่เวทีมวยรังสิตจากนั้นครับมาชนะคะแนนหานพลกสุวรรณทัศน์ครับที่อ้อมน้อยในการชิงแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับและล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับสุรชัยสอสมหมายที่เวทีมวยราชดำเนินครับส่วนคู่ชกในวันนี้ครับผู้ท้าชิงเป็นสันเพชรสอสละชีพครับสันเพชรเป็นมวยขวานะครับนักชกวัย ยี่สิบ ปีมวยจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายสันเพชรนี่ก็เป็นมวยที่ครบเครื่องอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดฟันศอกอันตรายเลยกล้าแลกกล้าชนนะครับวงนอกมีแข้งขวายาวเตะสกัดนำแรงครับหมัดตามต่อยได้ดีนะอาวุธนี่หลากหลายเลยมีทุกลูกวงในมีล็อกลัดไล่แขนดันแทงดันสู้ครับความพยายามดีได้ลุ้นตลอดครับฟอร์มช่วงหลังของสันเพชรครับมีชนะคะแนนเพชรนาคาบำรุงสิทธิ์ที่ธนกรสเตเดียมจากนั้นครับมาชนะคะแนนสุรชัยสอสมหมายครับที่เวทีมวยราชดำเนินและล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับคู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์นะครับ เพชรศักดิ์ชัยนี่ก็เป็นมวยที่ครบเครื่องนะเตะหนักต่อยแรงเลยอ่ะมีเพลงแข้งที่เตะได้หนักเตะได้แรงทั้งซ้ายและขวาครับส่วนสันเพชรนี่ก็เป็นมวยที่ครบเครื่องเปิดเกมท้าดวลชวนแลกเข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นครับเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้คู่เอกนำรายการผมชอบไปที่เจ้าของแชมป์นะครับอย่างเพชรศักดิ์ชัยผมมองว่าเป็นมวยที่อาวุธหลากหลายนอกได้ในดีตั้งรับก็ได้ลุกก็ดีครับมองว่าแลกกันทีต่อทีโดนต่อโดนบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วมากยกจะใช้จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือมวยครับกินเหลี่ยมกินทรงมีเพลงแข้งที่ออกได้หนักออกได้แรงบทเบียดกันไปแล้วน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับคู่เอกนำรายการออกชอบไปที่เพชรศักดิ์ชัยบำรุงสิทธิ์ครับดูว่าจะชนะสันเพชรสอสละชีพครับ มาถึงคู่ที่สี่ของรายการครับปิดท้ายจะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับคู่นี้มาดูทางฝั่งการชัยกันก่อนครับการชัยจิตเมืองนนท์ครับนักชกวัยสิบเก้าปีมวยจากอำเภอมหาชนะชัยครับจังหวัดยโสธรการชัยนี่ก็เป็นมวยขวาเปิดเกมครับอาวุธหลากหลายเชิงชกดีนะเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงอะครับดักเตะดักแทงดีเลยมีโต้มีสวนตลอดอะรวดเร็วเข้าออกไวครับวงในนี่ก็จับล็อกลัดปั้มตีดันแทงดันสู้แข็งแกร่งแข็งแรงครับหลักเหลี่ยมไหวพริบดีนะศอกฟันอันตรายด้วย ฟอร์มช่วงหลังของการชัยครับมีชนะคะแนนฉลามดำศูนย์กีฬานาไม้ไผ่ครับที่ราชดำเนินจากนั้นครับไปแพ้คะแนนให้กับซูเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงครับที่ธนกรสเตเดียมและล่าสุดครับชนะคะแนนเพชรพีระเพเบสหนึ่งหกแปดครับที่จังหวัดนนทบุรี ส่วนคู่ชกของการชัยในวันนี้ครับเป็นขาวผ่องเล็กนครศรีขาวผ่องนักชกวัย สิบเจ็ด ปีครับมวยจากอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชขาวผ่องนี่ก็เป็นมวยขวานะสูงยาวรูปร่างช่วงชกดีเลยอะประเภทเข่าแหลมแทงเจ็บอะเปิดเกมท้าดวลชวนแรกครับกล้าแลกกล้าชนนะหัวจิตหัวใจดีอะเดินเสียบเดินแทงศอกฟันอันตรายเลยแข้งขวายาวๆนี่เตะนำแรงครับวงในนี่ถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยนะจับล็อกลัดปั้มตีขวางแทงยัดเข่าแรงครับดุดันบูสู้ดีมีฮึดตลอดครับฟอร์มช่วงหลังของขาวผ่องครับมีชนะคะแนนพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธครับที่จังหวัดสงขลาและล่าสุดครับมาชนะน็อกยกสี่สายลมสอโสภาที่เวทีมวยบูอารีนาครับคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์การใช้นี่ก็เป็นมวยเก่าเกมครับอาวุธหลากหลายเชิงชกดีนะอาวุธนี่ถือว่ามีทุกลูกเลย ส่วนขาวผ่องเล็กนครศรีนี่ก็เป็นมวยสูงยาวรูปร่างช่วงชกดีครับเข่าแหลมแทงเจ็บล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นครับแข็งแกร่งแข็งแรงเปรียบเทียบกันไปแล้ววันนี้ผมชอบไปที่ การชัยจิตเมืองนนท์ครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายอ่ะนอกได้ในดีอ่ะเก่าเกมด้วยเตะหนักต่อยแรงเข่าในก็เหนียวแน่นอ่ะแข็งแกร่งแข็งแรงแลกกันทีต่อทีบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกในวันนี้ครับคู่ที่สี่ปิดท้ายรายการผมออกชอบไปที่การชัยจิตเมืองนนท์ครับดูว่าจะชนะขาวผ่องเล็กนครศรีครับเดี๋ยวมาทวนมวยรักมวยชอบครับศึกจ้าวมวยไทยประจำเสาร์นี้กันอีกสักครั้งนะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้เป็นการชิงอันดับที่ที่สามนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินผมออกชอบไปที่สมานชัย ที บี เอ็ม ยิมครับดูว่าจะชนะนาคีสิริลักษณ์มวยไทยครับต่อด้วยคู่ที่สองของรายการครับเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่แปดออกชอบไปที่หยกพันล้านแจ็คซีฟู้ดพระรามสามครับดูว่าจะชนะเมาคีชออาจารบุญครับและคู่เอกนำรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ออกชอบไปที่เจ้าของแชมป์ครับเพชรศักดิ์ชัยบำรุงสิทธิ์ดูว่าจะชนะสันเพชรสอสละชีพ ส่วนคู่สี่ปิดท้ายรายการครับออกชอบไปที่การชัยจิตเมืองนนท์ครับดูว่าจะชนะขาวผ่องเล็กนครศรีครับก็จบไปแล้วนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำเสาร์นี้แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับฝากแฟนหมัดมวยทุกๆท่านกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ครับขอให้แฟนหมัดมวยทุกๆท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมขอลาและสวัสดีครับ